สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไหนแนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นนะคะ มาจากใต้ค่ะมอวลัยลักษณ์
มอวลัยลักษณ์
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วก็มีเด็กฝึกงานมาจากมอวลัยลักษณ์นะ
โอ้โหเป็นไงคะพี่
ดี <laughs> ดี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 อ่ะโอเค บริษัทพี่ทำเกี่ยวกับอะไรไหนลองพูดคร่าวๆซิให้รู้สึกว่ามาฝึกงานที่นี่แล้วแบบเออเราก็เตรียมข้อมูลมาว่ะ
อ่าเป็น Platform จองรถบรรทุกค่ะ
ใช่เราเป็น Platform จองรถบรรทุกแล้วฝึกงานเนี่ยฝึกกี่เดือน
8 เดือนเลยค่ะพี่
อันนี้คือเลือกมาแล้วว่าอยากฝึกที่นี่
ใช่เรื่องอะไรแล้ว น่าจะมีอะไรให้ทำเยอะ
ถูกเพราะว่าเด็กฝึกงานที่พี่กำลังมองหาอยู่
อืมค่ะ
หนึ่งคน
หนึ่งคน
จะต้องทำ Marketing
ว้าว
BD
อืม
บัญชี
อืม
Customer Service แล้วก็แมทรถในหนึ่งคนเราต้องทำให้ได้ทุกอย่าง
หนึ่งคน
ใช่
only one เลย
ถูกเพราะอย่างที่พี่ Marketing แต่ณวันนี้พี่เป็น HR
โอ้โห ค่ะ
ใช่ดังนั้นเราต้องทำให้ได้แล้วก็ถ้าฝึกงานดีพี่จะให้เราฝึกเป็น CEO เราด้วย
ว้าว CEO เลยเชื่อเลยค่ะอย่างนี้
<laughs> โอเคแล้วที่พักล่ะได้หาไว้หรือยัง
หาแล้วค่ะอยู่ใกล้บริษัทเลย
แก้บริษัทเลยแล้วแต่ว่าอยู่ใต้นี่แล้วขนของมาไงอ่ะ
ใช่ นี่เลยค่ะเข้าแอปจองรถบรรทุก360
ทำดีขายของทำดีทำดีถูกเพราะว่าถ้าเราขนต่างจังหวัดเนี่ยจะค่อนข้างถูกนะขนต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพหรือว่าขนของข้ามจังหวัดเราจะถูกมาก โอเคเลิกขายของมาคุยกันต่อ แล้วว่าฝึกคนเดียวหรือมีเพื่อนด้วย
มีเพื่อนด้วยค่ะ
เพื่อนฝึกที่ไหน
เพื่อนฝึกที่เดียวกันเลยที่นี่
ที่เดียวกันคือที่ไหน
ที่นี่
ที่นี่
ที่นี่เลย
ที่นี่คือ
360 TRUCK
อะไรนะ
360 TRUCK
ไม่360ทับพูดใหม่สิ
360 TRUCK
360ทับ
360 TRUCK
เออเราต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเราจะต้องชุบตัวให้เป็นคนกรุงเทพ
โอเคค่ะจบตัวเลยค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคเพื่อนมาฝึกที่เหมือนกันหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยถ่าย
อือหือ
อ่ะโอเคก่อนจากกันมีอะไรจะบอกพี่ไหมที่ว่าอยากจะรู้สึกว่าเออรับหนูเข้าทำงานเถอะค่ะ
มีค่ะ
ว่ามา
ไม่ต้องขนให้เยอะอย่างใครเขา จงขนเอาเท่าที่เราจะขนไหว รถที่ขนไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่ขนไปให้ปลอดภัยแค่นี้พอ
เริ่มงานพรุ่งนี้ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ